กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อจ้ายินดีต้อนรับสู่ช่องน้องโยสาวลาวใต้นะจ๊ะเนาะพบพ้อกับน้องโยคือเก่าจ้าเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ พี่น้องค่ะอ่ามื้อนี้นะคะน้องโยกาอ่าสิเอาของนะจ๊ะเนาะเอาข้าวสะข้าวเหนียวนะจ๊ะเนาะแล้วก็ข้าวสารเนาะจากการที่ว่าอันบ้านน้องโยนะจ๊ะได้ทำบุญเนาะทีนี้กะ ก็เลยมีข้าวสารที่อ่าคนที่มารวมทำบุญเนาะจากกินบ่หมดเนาะจ้ะเนาะกะ สิเอาไปให้นะคะลุงลุงพงเนาะซึ่งน้องโยกาเรียกเพิ่นว่าลุงพงเนาะจ้ะเนาะซึ่งเพิ่นเป็นคนที่ทุกข์ยากที่สุดในหมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะกะก็พอดีอ่าน้องโยน่ะสิอ่ามีข้าวนี้อ่าข้าวสารนำเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าข้าวสารนี่ละอ่าเป็นข้าวที่ คนอ่าพี่น้องนี่แหละพี่น้องเพิ่นเอามาช่วยเหลือเนาะจ้ะเนาะเอามาช่วยในงานที่น้องโย อ่าได้ทำบุญไปแล้วนะจ๊ะเนาะกาน้องโยกะสิเอาไปให้อ่าลุงพงต่อนะจ๊ะเนาะเพื่อทำบุญต่อไปนั่นเองจ้ะพี่น้องจ้ารวมทำบุญกับน้องโยเด้อจ้าเดี๋ยวอันเดี๋ยวไปอ่า เดี๋ยวไปเฮือนเพิ่นเลยนะจ๊ะเนาะไปเลยจ้า นี่จ้าพี่น้อง อันนี้น้องโยกะสิเอาลาบเนาะไปให้ นี่ลาบนะจ๊ะเนาะไปให้ลุงพงเพิ่น ไปให้คนที่จนที่สุดในหมู่บ้านนะจ๊ะนี่ แล้วก็มีอ่าเขานะจ๊ะเนาะนี่ แล้วก็มีข้าวอ่าข้าวสารข้าวเหนียวนะจ๊ะนี่เขาอันนี้ก็คือข้าวที่สารเนาะเขามาโม่บุญพี่น้องน้องโยกะครอบครัวน้องโยกะได้แบ่งให้ลุงเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นทุกข์ยากที่สุดในหมู่บ้านนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ วิดีโอเลยนี่
อืมจะสิตัดเอาเองบ่
เห็น เออ กันเหมาะให้เล่าให้ละ
อืม
กันเจ้ายกมาให้เด็กกระเป๋าตัวนี้ จะมาเดินมาหลายดอก
นี่นี่
เอาเขาก็ให้ลุงพ่องกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ให้กระเป๋าน้ำเป็นสิละ ปกติของผมไม่มีของด้วยค่ะ
มืดเนาะ
อ่ากระดานมันก็ยังไปหาเพื่อนแล้วมันก็เจ็บเอง
บ่ได้ใส่แฟลชเนาะ
อืม
ใส่บ่ได้บ่แฟลชถ่ายไปเลย
บอ ใช้ไปเลยเดี๋ยวนะ เจ้าเอามาละ โอ้ โอ้
อีสัง
เขา
ฮะ
เขา
เข้า เอาชุกฮะ
เขาซุกเอามาตุย เออเอามาเจ้า กับของกิ
ขอบใจขอบใจ
ยื้อเอาอยู่
เอามา
เขาก่อน
เอามาเกาะ
เอาเข้านี่ก่อน
ก่อน
อืม
มันจะมันจะให้ลงหนึ่ง
มาเออ
โอ้ย
ใครสิมาแบบแบบอันนี้
เอาข่อยสิถ่ายจ้ะ
เอามาเป็นอย่างอันนี้ มาไทยมากันลูกห้องซื้อๆนี่เอาเขามาให้ลูกเพิ่นเพิ่นทุกข์ยากที่สุดในหมู่บ้านพี่น้อง
เด้เอาเขามา
ขอบใจขอบใจ
เออ เพิ่นมาแต่ไห้แต่หน้าอันนี้แหละเฮือนเพิ่นเอามาเพิ่นจะได้
คุ้มยังไงมาแล้ว
มีแต่
วันนั้นสิมารีวิวเฮือนลุงพงษ์
จะจกเอาเขาไว้มันจะเอาของพวกมาคอย
นี่เด้พี่น้อง
ไว้อุ่นไว้
เพิ่นทุกข์ยากเนาะจ้ะเนาะ อยู่ไกลกับเพื่อนน้องโยนี่แหละ บ่ตุ้ยไปใส่ละ
โอ้ยลงสลดก็มีจัดไปนะอยู่หันนะ
เออ
พอแล้วจะเอามากินได้บ่พวกนี้เนาะ
อันนี้เอามาแต่ไสนี่ นี่
ถูกฮะ
เออ
บุตุยมาตวัด
ได้ยังกินมาเนี่ย
จับเมียงสลอยเลยนะมาแต่ไห้นั่นนี่
บ่อันกินกินยังอยู่ไห้นะ
โอ้ยกิน ป้าอีสานไป
อ๋อ
ขอบใจขอบใจ
กินปลาเออข่อยไปเลยเด้อ
เออขอบ
บัดมื้อหน้าอันนั้นข่อยมีเวลาข่อยสิมาถ่ายคลิปเพื่อนเจ้า เผื่อมีไผอยาก เอา ฮะ เอาอันนี้ยัง ทันเมื่อเดือนหน้าพุ่น เอาอันนี้มาให้ขนม กับปลากระป๋องกับเสือ
มันอยู่นาเหี้ย
เออ
ยังล่ะพุ่นน่ะเฮ็ดในใดล่ะ
เอาคือตก ลุงพงษ์ท่านไปบ่
ยังบ่ได้ไปเนาะมัน
เห็นยังลุงพงษ์ อ่า กินยังนะได้ยังกิน
ขัว
อ๋อกลัวเอ้ยจอยมาให้
อืม
เอาอันนี้มาให้
อ๋อ
เสื้อ
ขอบใจขอบใจ
ปลากระป๋องแด กาแฟบ่มีบ่หลายดอกสบู่ เออ สิไปให้แล้วบ่นี่
จะไปมันนี่
วันนี้บ่ได้ไป
ตอนละมันก่อน
อ่า น้ำมันอยู่ไสอยู่
อยู่เครื่องว่าง
อ่า ไอ้สันบ่ได้โทรมาบ่
ไปทำห้านะ
มันไทยเพิ่นอยู่บ้านผัวเพิ่นแหล้ว
เปิดไปจำไล่น้ำมันเลยแหละ
อ่าเศร้าละ โทรศัพท์บ่ตุ้ยบ่นะ
อืม
เออไปไปเลยเด้อ
เออ
โชคดีโชคดี
ใจขอบใจ
เออ บ้านซะเมีย
เอา ใส่ตัวนี้ก่อน
อ่ะ
กล้องก่อน
น่าจะบ่ได้เฮ็ดบ่ปีนี้ พี่น้องก็ตามที่ได้เห็นนั่นแหละจะจ้ะพี่น้องเนาะก็คืออ่าน้องโยนะคะก็ได้เอาเขาจากที่ว่าน้องโยทำบุญบ้านนะจ๊ะเนาะที่คนมา กินมาทานนำเนาะแล้วก็ได้แบ่งส่วนหนึ่งให้ลุงเพิ่นนะจ๊ะเนาะเพราะว่าอย่างที่เห็นนั่นแหละครอบครัวเพิ่นเป็นครอบครัวที่ทุกข์ยากที่สุดในหมู่บ้านเนาะก็คือบ้านก็ไกลๆกับน้องโยนี่แหละพี่น้องเพราะว่าเวลาน้องโยนะ ส่งของมาหรือว่ามาบ้านน้องโยก็สิแบ่งให้เพิ่นเนาะสิเอา นั่นเอานี่ให้เพิ่นตลอดนั่นแหละจ้ะพี่น้องจ้า กาน้องโยก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อที่เขามารับชมช่องน้องโยสาวลาวใต้นะจ๊ะเนาะพบพ้อกับน้องโยใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ